เสน่ห์ความเป็นไทย ใครๆก็หลงรักเซเว่นอีเลฟเว่น
ไปดูญี่ปุ่นก็เหมือนกันนะคะ
ครับ
เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะได้รับอิทธิพลจากพายุไต้ฝุ่นขนุนนะคะ ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมค่ะ ยกเลิกเที่ยวบินโดยสารเลยนะคะ หลายร้อยเที่ยว รวมถึงแนะนำประชาชนด้วยค่ะ มากกว่า หกหมื่น ครัวเรือนควรจะอพยพออกจากพื้นที่ทางตอนใต้ในวันอังคารขณะที่ไต้ฝุ่นขนุน ซึ่งพัดถล่มนั้นจะส่งผลทำให้มีทั้งฝนตกหนักกระแสลมแรงเคลื่อนตัวไปทางตะวันตกอย่างช้าๆอยู่ณขณะนี้นะคะ สำนักงานอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นหรือ เจ เอ็ม เอ แถลงค่ะว่าไต้ฝุ่นลูกนี้คาดว่าจะเคลื่อนตัวถึงชายฝั่งตอนใต้ของเกาหลีใต้ในวันพฤหัสบดีนี้ โดยขณะนี้กำลังเคลื่อนตัวอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก ห่างจากเกาะคิวชู เกาะใหญ่เป็นอันดับที่สามของญี่ปุ่น ทางใต้ประมาณ สองร้อย กิโลเมตร เจ เอ็ม เอฟ ยังแถลงด้วยว่าพายุฝนฟ้าคะนองส่งผลทำให้ฝนตกหนักวัดปริมาณน้ำฝนได้ถึง สี่ร้อย มิลลิเมตร คาดการณ์ว่าจะพัดถล่มหลายพื้นที่ของเกาะคิวชู และเกาะชิโกกุที่อยู่ใกล้เคียงกันในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า พื้นที่ทางตอนเหนือทั้งโอซาก้าและนาโงย่าก็จะได้รับผลกระทบด้วยเช่นกันค่ะ เนื่องจากไต้ฝุ่นนั้นเคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆ ก็จะทำให้ผลกระทบนั้นมีนานขึ้นด้วย ปริมาณน้ำฝนอาจเกินปริมาณของฝนรายเดือนปกติสำหรับในเดือนสิงหาคมได้ ในขณะนี้ไต้ฝุ่นขนุนกำลังเคลื่อนตัวด้วยความเร็วไม่ถึง สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง การให้บริการรถไฟ เครื่องบินโดยสารและเรือข้ามฟากถูกยกเลิกเป็นเวลา สอง วันเลยค่ะ และสำหรับเมืองนางาซากิต้องหาสถานที่แห่งใหม่ในการจัดพิธีรำลึกครบรอบ เจ็ดสิบแปด ปีที่สหรัฐทิ้งระเบิดปรมาณูในวันพุธนี้โดยจะย้ายจากสวนสาธารณะเป็นศูนย์การประชุมในร่มแทนนะคะ และในจังหวัดคาโกชิมะเกาะคิวชูห่างจากกรุงโตเกียวไปทางตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มีประชาชน หกหมื่น ครัวเรือนได้รับคำแนะนำให้อพยพ ส่วนในพื้นที่ทางตะวันตกของเกาะฮอนชู เกาะใหญ่สุดของญี่ปุ่น บริษัท Mazda Motor แถลงค่ะว่าทางบริษัทนั้นจะระงับการผลิตที่โรงงาน สอง แห่งในเมืองฮิโรชิมาและยามากุชิ สายการบินต่างๆ ซึ่งรวมทั้ง Japan Airlines และ All Nippon Airways ยกเลิกเที่ยวบินโดยสาร สองร้อยยี่สิบสอง เที่ยวในวันอังคาร รวมเที่ยวบินที่ต้องยกเลิกไปจากพายุไต้ฝุ่นขนุนตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบห้า เที่ยวค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ